สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะ มาค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเมนูพะโล้นั่นเองนะคะ ซึ่งแม่แหวนรอไม่ไหวนะคะ กับการรอให้เขาตุ๋นชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ แม่แหวนก็เลยตักมากินเลยนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าหิวมากๆค่ะ กลิ่นมันหอมนะคะ หอมแบบว่ายั่วค่ะ ยั่วแม่แหวนมากๆเลยแม่แหวนก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะแม่แหวนก็เลยตักมาเลยนะทุกคนนะ ทั้งที่ยังตุ๋นไม่นานนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะแม่แหวนชอบนะคะแม่แหวนทานได้แบบนี้นะ ใครที่อยากให้หมูเขาละลายในปากนะคะ คุณก็ตุ๋นไปเลยนะคะ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่เลยนะคะ ซึ่งพะโล้นะคะ เราทำวันนี้นะคะ ทานวันนี้อร่อยใช่ไหมคะพรุ่งนี้ยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งถ้าเอาไปอุ่นนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ขอแม่แหวนทานก่อนละกันค่ะ เพราะว่าหิวมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ดูน้ำเขาสิคะทุกคนอันนี้คือโป๊ยกั๊กนะคะ อันนี้แม่แหวนทานไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเม็ดอย่างนี้แม่แหวนไม่ทานนะคะ แต่ถ้าแม่แหวนเอาไปคั่วๆนะคะ แล้วก็ตำๆให้ละเอียด อันนั้นแม่แหวนก็ทานนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสูตรที่แบบทำง่ายเลยนะคะ ทุกคนเนาะ สูตร สูตรแบบง่ายๆเลยนะคะ ดูที่ไข่ ไข่แม่แหวนให้ลูกชายปอกให้นะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่เป็นไรนะคะ ทานได้ นี่ คำแรกจ้ะโอ้ย อร่อย อือหือ ทุกคนแม่แหวนขอทานเลยแล้วกันนะจ๊ะ พูดไม่เยอะนะ อืม อือหือ รสชาติคือแบบ อุ้ย แม่แหวนบอกไม่ มันกลมกล่อมค่ะทุกคน พะโล้ต้องหวานนำนะคะ ซึ่งแม่แหวนก็ได้ความหวานนะคะ แต่ว่าแม่แหวนไม่ชอบ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานหวานมากๆนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้า ถ้าเป็นขนมหวานถึงจะชอบทานหวาน แต่ถ้าเป็นกับข้าวแม่แหวนไม่ค่อยชอบทานหวานนะคะ แม่แหวนก็ใส่หวานมา แต่ว่าไม่ได้หวานโดดขนาดนั้นนะคะ หวานพอดีนะจ๊ะทุกคนนะ อืม ปรุงรสตามที่เราชอบเลยค่ะทุกคนจ๋า หอมมากเลย หอมเครื่องเทศจ้ะ หอมเม็ดผักชี มาแม่แหวนจะขอทานเป็นสามชั้นก่อนเลยนะคะ นี่ดูสิจ๊ะ อือหือ ลิปตรงลิปติก เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ลิปสติกกำลังสวยเลยนะคะ ทุกคนนะกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวพอทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวหายหมดนะคะ <laughs> ใครมีลิปสติกที่มันติดทนบอกแม่แหวนหน่อยนะจ๊ะ <laughs> บอกแม่แหวนหน่อยนะ แนะนำยี่ห้อแม่แหวนหน่อยสิ นี่ ทานได้ค่ะทุกคน เอาไปอุ่นอีกนะคะ ต้องต้องเขาเรียกนะ ไปตุ๋นให้เขาให้เนื้อเขาละลายในปากนะจ๊ะ แบบละลายในปากแม่แหวนก็ชอบนะคะ แต่ว่าแม่แหวนเน้นว่าเร็วได้กินเร็วแล้วก็จะทานแม่แหวนก็จะเอามาทานเลยค่ะทุกคน ซึ่งอร่อยมาก แม่แหวนทำกับข้าว เอ่อ เพื่อนบ้านเดินผ่านคือแบบทักเลยนะคะ หอมมากนะคะ ทำมืออย่างนี้ให้ อย่างนี้นะคะ แบบหอมมาก คือแบบนะคะ แกงพะโล้คือหอมมากๆนะคะ เพื่อนบ้านเป็นคนต่างชาตินะทุกคน เนาะ เขาหอมนะคะ เขาบอกหอมมาก อืม อือหือ สามชั้นไม่ต้องพูดถึง สามชั้นอร่อย อืม <laughs> อืม หอมผักชี หอมผักชี อืม นี่ค่ะทุกคน คำโตๆเลยจ้า อืม อืม อร่อย นี่นะจ๊ะ ปกติเวลาแม่แหวนทานพะโล้นะคะ แม่แหวนก็จะทานกับผักเช่นเคยค่ะ เพราะว่าแม่แหวนเป็นคนชอบทานผักนะคะ แม่แหวนก็จะทานกับแตงกวา ถั่วฝักยาว หรือแม้แต่อย่างอื่นนะคะ เช่น ถ้าแม่แหวนมีปลาร้าสับหรืออะไร แม่แหวนก็จะเอามากินด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ อันนี้แม่แหวนจะให้พะโล้เป็นพระเอก แม่แหวนก็จะเอาที่พะโล้ไว้เลยแล้วกันนะ ชวนทุกคนทานพะโล้ด้วยกันนะจ๊ะ กับข้าวที่แม่แหวนจะชวนทำนะคะ ก็จะเป็นกับข้าวไทยๆเรานี่แหละนะคะ ที่แบบ ถ้าถ้าอยู่ไทยคือหาหาทานได้เลยนะคะ ได้ง่ายเนาะ ซึ่งอยู่นี่จะหายากนะคะ แม่แหวนก็จะ พาทำอาหารที่เป็นแบบข้าวแกงเป็นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ไข่ ขอเอามาตักนี่มาตัดนี่นะจ๊ะ นี่ อุ้ยไข่สีสวยทุกคนดูสิ อ๋อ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 นี่นะคะ ดูสิคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ นะข้างในแบบพอดีนะ ใครอยากให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางก็ต้องคนเขานะคะ ตอนต้มไข่แล้วก็คนๆน้ำเขานะ ค่อยๆคนนะคะ แล้วตัวไข่แดงเขาจะมาอยู่ตรงกลางนะคะเนาะ ใครมีเวลาทำแบบนั้นก็มีก็ทำไปเนาะ แม่แหวนไม่ได้เป็นคนที่มีเวลาทำเยอะขนาดนั้นเนาะ แม่แหวนก็ทำที่แบบโอเคทำให้เราได้ทานตอนนี้แล้วก็เร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่ไม่จะได้ไม่เปลืองเวลานะคะ อือหือ น้ำ น้ำเขาอร่อยมากจ้ะทุกคน อือหือ มันหวาน มันเค็ม มันแบบยังไงอะ คืออร่อยอะ หอมด้วยนะคะ หอมมากๆ เป็นเมนูที่หอมมากๆ เป็นเมนูที่รบกวนเพื่อนบ้านมากๆนะคะ เพื่อนบ้านคงจะอยากเลยนะ <laughs> คงอิจฉาอาหารไทยเรานะคะ เพราะว่าแม่แหวนทำกับข้าวทุกวันนะคะทุกคน เพื่อนบ้านก็จะได้กินทุกวันนะคะ <laughs> อืม อาจจะรบกวนเขาหรือเปล่ากินนะ แต่ว่าทำยังไงล่ะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอาหารของแต่ละคนแต่ละวัฒนธรรมก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เนเธอร์แลนด์จะมีหลายประเทศมากๆที่มาอยู่ในในประเทศนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอาหารหลากหลายมากนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งเพื่อนบ้านแม่แหวนเป็นชาวซูรินามก็มีบ้านนั้นเขาก็ทำกับข้าวเก่งเหมือนกันนะคะ เดินผ่านทีหอมเหมือนกันเลยค่ะ หอม อืม อร่อย อร่อยมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่ ลูกชายแม่แหวนทานไปแล้วนะคะ ลูกชายแม่แหวนก็ชอบนะคะ เมนูนี้ อืม นี่จ้า ไข่จ้า อือหือ นี่จ้ะ ขอทานกับแตงกวาจ้ะ อืม ขอหมูอีกชิ้นจ้ะ เอาเยสเปอร์ลดลดเสียงหน่อยลูก เดี๋ยวอันนี้มาม่า เดี๋ยวลดเสียงลูก มาม่าทานแป๊บหนึ่งลูก มาม่าทานแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงออกมาเดี๋ยวคลิปแม่แหวนจะจะทำไม่ได้ นี่จ้า อื้อหือ อื้อหือ หมูสามชั้น อร่อย วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคนนะ แต่ว่าจะใช้เวลาในการตุ๋นแค่นั้นเอง แต่ว่าวิธีทำอะไรเงี้ยง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งแม่แหวนเป็นคนที่ชอบให้เนื้อนะคะ เวลาแม่แหวนเอาไปเซียก่อนครั้งแรกนะคะ เขาจะตึงๆนะคะทุกคน แล้วถ้าเราตุ๋นนะ เขาจะละลายในปากแล้วตึงๆอ่ะ ตึงๆข้างนอกแล้วข้างในละลายในปากทุกคน โอ้ยแม่แหวนจะบอกอร่อยมากค่ะทุกคนจ๋า อร่อยมากนะจ๊ะ ลองไปทำดูนะ กับข้าวไทยเราอ่ะ วิธีทำคือแบบมีเยอะแยะค่ะ ถ้าใครทำกับข้าวไม่เป็นนะ เปิด YouTube เลยค่ะทุกคนจ๋า มีวิธีทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แม่แหวนก็เรียนมาจาก YouTube นั่นแหละนะคะ เพราะว่าแม่แหวนเป็นคนที่ รักการกินมากๆ แล้วก็ชอบกินนะคะ ชอบกินของอร่อยนะคะ ถ้าแม่แหวน คือทำเองอ่ะ แม่แหวนจะทำแล้วแม่แหวนก็จะถูกใจปากตัวเองนะคะ แม่แหวนก็เลยเลือกทำเองนะคะ แล้วข้าวนะคะ แม่แหวนก็จะหุงเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานข้าวหอมมะลินะคะ อือหือ สามชั้นกับมันอะอร่อย <laughs> อืม
Holen.
แป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวมาม่าเสร็จแล้วลูก
Holen.
อีกเป็นใบนะคลา
Ik kan niks horen.
ขอไข่ อืม ไข่นี้ก็สวยอีกแล้วเห็นไหมคะทุกคนนะ แบบข้างในยังแบบไม่สุก ยังไม่สุกดีอะนะ แม่แหวนชอบแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ไข่ อืม ขอสามชั้นอีกชิ้นละจานแล้วกันจ้ะ เนี่ยทุกคนนะ เป็นเมนูที่ต้องเติมข้าวเหมือนกันนะ พะโล้นี่ก็เป็นเมนูที่ต้องเติมข้าวเหมือนกันนะคะ ข้าวแบบข้าวหมดหม้อเลยก็ว่าได้เลยอะ <laughs> สองจานจะอยู่หรือเปล่าข้าว อืม อืม น้ำ น้ำพะโล้ของแม่แหวนต้องทานกับข้าวถึงจะพอดี พอดีเลย พอดีเป๊ะเลย แบบนี้ซด ซดไม่ได้เหมือนเกาเหลานะ เกาเหลาคือซดได้ไงเนาะ แบบเนี้ยเขาต้องทานกับข้าว อืม ทำกับข้าวไม่ยากนะจ๊ะทุกคนนะ อยากทานอร่อยนะ อร่อย สะอาด ถูกสุขลักษณะ มั่นใจแน่นอนว่าถูกสุขลักษณะ ถูกสุขลักษณะ แล้วก็สะอาด แล้วก็อร่อยก็ทำเองเลยจ้า เราทำเองเรารู้ว่า เราใส่อะไรบ้าง มาจากไหน เราซื้อมาจากไหน อะไรยังไงเนาะ เรารู้ทุกอย่างทั้งหมด เพราะว่า นี่แหละค่ะเนาะ ทำทานเองเลยจ้ะทุกคนจ๋า แม่แหวนก็เป็นคนที่มีเวลาไม่เยอะนะ มีเวลาไม่เยอะนะคะ แม่แหวนก็ต้องทำงาน ต้องดูลูกนะคะ แล้วก็ต้องดูแลลูกให้ลูกทานข้าวนะคะ แล้วก็ดูแลสามีเนาะ คือแบบ มันก็เยอะแยะ แล้วแม่แหวนก็ต้องอ่านหนังสือของตัวเองด้วยนะคะ แล้วแม่แหวนก็ต้องแบ่งเวลามาทำคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำคลิปสอนภาษาด้วยอะไรเงี้ย คือแบบเยอะมากมายเลยนะคะ นะ อ่า แล้วแม่แหวนก็เตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพด้วยนะคะ มีเวลาไม่พอจ้ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันรู้สึกว่าน้อยไปค่ะ น้อยไป มาจ้าทุกคนคำนี้เลย อืม อื้อหือ คำไหนไม่อร่อยบอกทีสิ คือข้าวก็อร่อยแล้วอะนะทุกคนนะ ข้าวแม่แหวนก็เลือกยี่ห้อที่แบบ ข้าวหอมมะลินะคะทุกคน แล้วก็แบบอร่อยอะนะ ถ้าข้าวเราอร่อยนะทุกคนนะ มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ ถ้าข้าวเราอร่อยนะ อันดับแรกข้าวเราต้องอร่อยก่อนค่ะ นี่ การกินอาหารที่อร่อยก็ทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคนนะ คลายเครียดนะคะทุกคนนะ คลายเครียดผ่อนคลาย <laughs> แตงกวาที่นี่เขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นสนุป เอ่อ สนุปกลมๆนะ ที่นี่เขาเรียกอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนของทานเล่นนะคะ แตงกวาทานเล่น อร่อยค่ะ ทุกคนกรอบ อืม แม่แหวนต้องตักหมูมาอีกชิ้นแล้วล่ะ <laughs> ขอคำนี้ก่อน รสชาติแบบพอดีมากๆเลยอ่ะทุกคนนะ ซึ่งแม่แหวนเป็นคนที่ติดรสชาติไงคะเนาะ แม่แหวนก็จะใส่คนอร์นะทุกคน อร่อยค่ะ อืม อืม ขอชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันจ้ะ อืม นี่ ความสามชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม อย่างนี้นี่เองค่ะ ถึงเรียกว่าสามชั้นนะจ๊ะทุกคน <laughs> นี่ คำโตเลยจ้ะ อือหือ ทำเองอร่อยแน่นอนจ้า ทำเลยนะจ๊ะทุกคนนะ ไม่ยากนะจ๊ะ การทานอาหารดีๆก็ทำให้เราอายุยืนยาวได้นะทุกคนนะ <laughs> ต้องเอาอีกชิ้นแล้วค่ะ ทานอาหารอร่อยทำให้เรามีความสุขค่ะ เราก็จะผ่อนคลายนะคะ สารความสุขก็จะหลั่งนะคะ สารเอนโดรฟินก็จะหลั่งนะคะ ก็ทำให้เรา ดูเด็กกว่าวัยนะคะ ทุกคนนะ แก่ช้านะคะ <laughs> นะคะ แม่แหวนอายุเท่าไหร่เอ่ย เดาสิ <laughs> อืม
Mama.
ครับ คลิปนี้แม่แหวนจะให้ทุกคนทายปริศนาค่ะ ให้เดาอายุแม่แหวนจ้ะทุกคนจ๋า
Wasser.
หืม มาม่าจะเสร็จแล้วครับ
Mama, ik moet die liggen, ik moet billen wassen.
อืม โอเค eight minutes
Nou, ik...
ลูกตามละ พอดีค่ะ อิ่มพอดี ขอเวลาลูกอีกหนึ่งนาที นี่
Ik, ik moet nog billen wassen.
กะว่าชิ้นนั้นจะชิ้นสุดท้ายแล้ว แต่ว่าข้าวยังมีอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตคำนี้ นี่ อืม
Ik wil nog billen wassen. Ik wil nog billen. Ik wil nog billen wassen.
เอาละค่ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ ลูกชายตามแล้วนะคะ แล้วก็อิ่มมากๆด้วย อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋า ลองไปทำดูได้นะคะ พะโล้นะคะ หมูสามชั้นนะคะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วเป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ทุกคนนะ อร่อย มากหอมก็แม่แหวนให้สูตรให้วิธีทำไปแล้วนะคะเนาะ
Ik wil nog billen.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมแม่แหวนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้แม่แหวนด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะนะคะ
Wel.
วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Ik ga een foto maken.
บ๊ายบาย
Ik ga een foto maken op jou.